แต่พระเจ้ากำลังบอกว่าพระองค์ต้องการมากกว่านั้น พระองค์ต้องการเป็นสหายของเรา พระองค์ต้องการเดินกับเราเหมือนพระองค์เดินกับอาดัมที่สวนเอเดน พระองค์อยากจะสนิทสนมกับท่าน พระองค์อยากให้ชีวิตของท่านนั้นมีความสดชื่นในการเดินกับพระเจ้า หลายครั้งเราเดินกับพระเจ้าก็เป็นรูปแบบ หลายครั้งก็เป็นความเคยชิน แต่พระเจ้าจะมาเร้าใจเราในเช้าวันนี้ ให้เรามีความสดชื่นกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้รับความรักสดใหม่ ความรักดั้งเดิมอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องที่รักถ้าท่านอยากจะมีความสดชื่นกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ให้ยกมือกับพระเจ้าบอกกับพระองค์พระองค์เจ้า ขอเจิมข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอเจิมข้าพระองค์ ขอความสดใหม่เทลงมา ข้าพระองค์ไม่อยากเป็นเหมือนเดิม พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์อยากสนิทสนมกับพระองค์ อยากเดินกับพระองค์วันต่อวัน เหมือนอาดัม เหมือนโมเสส เหมือนเอโนกได้เดินกับพระเจ้า300 ปี พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้า เรารู้ว่าพระองค์รักเรายิ่ง และพระองค์เป็นพระผู้เลี้ยงผู้ประเสริฐ พระองค์จะเมตตาที่เราจะเป็นแกะตัวนั้นที่เข้ามาสู่ทุ่งหญ้าเขียวสดทุกวัน พระองค์เจ้าขอพระองค์เมตตา พี่น้องให้ท่านถวายตัวกับพระเจ้า ความหมายของการถวายตัวคือการถวายเวลา ไม่มีอะไรในชีวิตที่ได้มาโดยไม่มีการเสียสละพี่น้อง ไม่มีอะไรในชีวิตได้มาโดยไม่มีการจ่ายราคา ถ้าท่านอยากจะสนิทสนมกับพระเจ้า ถ้าท่านอยากจะใกล้ชิดพระเจ้า ถ้าท่านอยากได้ยินเสียงของพระองค์ ถ้าท่านอยากจะเติบโตในพระองค์เจ้า ท่านต้องยินดีที่จะจัดเวลา มีเวลานัดพบกับพระเจ้า พี่น้องบอกกับพระเจ้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าพระองค์ยินดีจ่ายราคา ข้าพระองค์ยินดีจัดเวลา เสียสละเวลาทุกเช้าทุกวัน กลางคืน ตอนเที่ยง ตอนเช้า เป็นเวลาที่พระเจ้าจะบอกท่าน เวลานัดพบ พระองค์จะบอกท่านเวลาไหนเหมาะสม ที่เหมาะกับชีวิตของท่าน บอกกับพระเจ้าในเวลานี้พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ยินดี ข้าพระองค์ยินดีจะจ่ายราคา ข้าพระองค์ยินดีจะจัดเวลานั้น เพื่อจะเข้ามาหาพระองค์ พระองค์เจ้าสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าข้า เหมือนนางมารีที่เขาได้บอกว่าที่เขาได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพราะมาธาพี่สาวของเขานั้นก็วุ่นวายสารวนอยู่กับการปฏิบัติงานในครัว แต่มารีได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คือการที่นั่งใกล้พระบาทพระเยซู พระองค์เจ้าข้าในวันนี้เราขอจัดเวลาของเราแต่ละวัน จะมาหาพระองค์เหมือนนางมารีพระองค์เจ้าข้าเราตั้งใจจะมีเวลานัดพบกับพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเมื่อเรากลับไปจากที่ประชุมนี้ เราจะจัดเวลาเราจะบอกกับพระองค์เราจะเป็นคำสัญญาที่เรามีกับพระเจ้าเราจะไม่ประนีประนอมพระองค์เจ้าข้าจะเป็น non negotiable พระองค์เจ้าข้าเราจะ ให้เกียรติสิ่งที่เราสัญญากับพระองค์ที่เราจะมีเวลากับพระองค์เจ้าในแต่ละวันขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา พี่น้องที่นี่ ถ้าท่าน ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าสัมผัสท่านมากขึ้น หลายคน ไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าเท่าไหร่ในชีวิต ท่านบอกกับพระเจ้าพระเจ้าในวันนี้ข้าพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์มากขึ้นในแต่ละวัน ขอพระองค์พูดด้วยกับข้าพระองค์พี่น้องยื่นมือขึ้นเลยไม่ต้องอายนะถ้าท่านอยากให้พระเจ้า ตรัสกับท่านทุกวันยกมือขึ้นบอกกับพระเจ้าเลยพระองค์เจ้าข้าพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์มากขึ้นข้าพระองค์อยากได้เสียงพระองค์ทุกวันพูดกับข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าผ่านสถานการณ์ในชีวิตผ่านผู้นำของข้าพเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ผ่านคนรอบข้างของข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าโอ้ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านความฝันพระองค์เจ้าข้าผ่านนิมิตที่พระองค์ให้พระองค์เมตตาพระองค์เจ้าข้าช่วยเราทั้งหลายช่วยเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าโอ้เราเป็นแกะพระองค์เจ้าข้าเราต้องการได้ยินเสียงของพระเจ้าพระองค์เจ้าหลายครั้งเราตัดสินใจผิดพลาดเพราะเราไม่รู้จะเดินทางไหนพระองค์เจ้าข้า หลายครั้งเราทำตามทางของเราเราไม่รู้พระองค์นำทางเราไปด้านใดพระองค์เจ้าข้าเราอยากจะได้ยินเสียงของพระองค์ก่อนว่าพระองค์นำอย่างไรเราจะเดินตามไปพระองค์เจ้าหลายครั้งเราตัดสินใจผิดพลาดเราเสียเวลากับชีวิตพระองค์เจ้าข้าเพราะเราไม่ได้รอคอยพระองค์ในวันนี้พระองค์ช่วยเราพระองค์เจ้าข้าเราจะรอคอยพระองค์ก่อนเราจะไม่นำหน้าพระองค์ไปเราจะรอคอยจนได้ยินเสียงพระองค์อย่างชัดเจนถ้าพระองค์ไม่นำเราเราจะไม่ไปเราจะไม่เคลื่อนพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์ไม่ตรัสพระองค์เจ้าข้าเราจะไม่ก้าวกับพระองค์ไปสรรเสริญพระองค์เจ้าขอพระองค์ช่วยเราพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา Thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah.